อยากให้ลองสังเกตเส้นของหลอดไฟที่สะท้อนกับฝากระโปรงนะครับ รถคันนี้มีปัญหาเรื่องผิวสีก็คือฝากระโปรงหน้าเคยทำสีมาแล้วสีมันเป็นผิวส้มเป็นคลื่นนะครับ วันนี้พี่เอ็มก็เลยจะมาลองแก้ดู ซึ่งปกติเนี่ยการขัดกระดาษทรายเนี่ยจะต้องใช้เครื่อง ดี เอ ลมนะครับ แต่พี่เอ็มลองใช้เครื่อง ดี เอ ไฟฟ้าในการขัดกระดาษทรายใช้เบอร์ แปดพัน นะครับ เพราะว่าผิวมันก็ไม่ได้เลวร้ายจนเกินไป ไป ไปดูกันว่าแก้กันยังไงบ้าง แล้วผลลัพธ์จะเป็นยังไง ตามมาเลย
โซนนี้เป็นโซนที่เราลอง test กระดาษทรายดูนะครับ เนื่องจากลูกค้าทำสีรถมาแล้วผิวมันหยาบมาก เดี๋ยวเราลองมาชักเงาขึ้นมาดูว่ามันจะมีความต่าง ได้ดีกว่าเดิมไหม จากการทำสีที่มาเม็ดหยาบเม็ดใหญ่แล้วมันขาดความเงางาม
ขั้นตอนนี้ถือว่าเป็นการ test งานก่อนนะครับ ว่าขัดกระดาษทรายและขัดหยาบแล้วมันใช้ได้หรือเปล่า อืม พอได้นะ ลองสังเกตโซนที่ผมขัดนะครับ เป็นโซนซ้ายเส้นหลอดไฟมันจะเริ่มมีความคมมากกว่าโซนขวาที่ยังไม่ได้ขัดนะครับ มันจะขึ้นฝ้าแตกๆ เห็นไหมฮะ โซนซ้ายจะดีกว่าเนาะ พอ test งานเรียบร้อยแล้วเราคิดว่าผลงานประมาณนี้เราโอเคนะครับ เราก็จะไล่ขัด step นี้ไปทั้งคันเลย ก็เริ่มจากขัดกระดาษทรายก่อนนะครับ ทั้งบานฝากระโปรงเลย ก็จะแยกโซนในการขัดนะครับ ก็แบ่งชิ้นงานเนาะ มันไม่ได้ขัดแบบว่าทีเดียวได้ทั้งบานนะครับ ก็ต้องแบ่งชิ้นงานประมาณ เก้าสิบคูณหกสิบ เซนนะครับ ไล่ขัดไปทีละส่วนทีละส่วนนะครับ แล้วก็เช็คงาน อันดับแรกก็จะลงกระดาษทรายให้ครบพื้นที่ก่อนนะครับ แล้วถึงจะลงน้ำยาขัดหยาบนะครับ กับฟองน้ำหยาบ แล้วก็ลงละเอียดอีกทีนึง เพื่อลบรอยการขัดทั้งหมด แล้วก็เป็นการชักเงานะครับ ถึงจะเป็นการจบขั้นตอน ซึ่งตอนนี้พี่เอ็มก็เริ่มขัดกระดาษทรายให้ทั่วทั้งคันก่อนนะครับ หลังจากนั้น step ต่อมาก็จะไล่ขัดหยาบทั้งคันเช่นกัน ซึ่งการขัดหยาบนะครับ ผิวแบบนี้พี่เอ็มเลือกใช้เมนโซนานะครับ เมนโซนาก็เป็นชื่อน้ำยาขัดนะครับ ซึ่งมันจะมีการลบรอยต่างๆได้ดีมากเลยนะครับ แต่ว่าตัวน้ำยาเองอาจจะมีความข้น มากๆนะครับ ซึ่งถ้าใช้รอบเบาๆเนี่ยขัดแทบไม่ไปเลย เนื่องจากว่าน้ำยาขัดหยาบที่ดีเนี่ยมันก็จะมีเม็ดนะครับ เม็ดขัดอะในการที่จะขัดให้ ผิวเนี่ยตัดรอยได้ดีนะครับ
ฝั่งซ้ายคือขัดกระดาษทรายแล้วแต่ยังไม่ได้ขัดหยาบขัดละเอียดนะครับอันนี้
ส่วน เรื่องของการจะทำให้ผิวมันฉ่ำอีกทีเนี่ยต้องใช้ขัดละเอียดเข้าช่วย
อันนี้เริ่มขัดหยาบแล้วแต่ยังไม่ได้ลงละเอียดอ่ะ ให้ดูนะครับความต่าง
สังเกตนะครับ ระหว่างที่ขัดกระดาษทรายไปแล้วกับที่ขัดหยาบไปแล้วเนี่ย
เดิมทีผิวมันจะเป็นผิวส้มเยอะมาก อ่ะเดี๋ยวไปกันต่อ
จุดที่ขัดกระดาษทรายมันก็จะเป็นรอยอยู่เนี่ยแหละครับ เราต้องใช้การขัดหยาบเนี่ยมาลบรอยของกระดาษทรายอีกทีนะครับ ซึ่งในขั้นตอนนี้ก็เช่นเคยครับ ต้องขัดให้ทั่วทั้งคันครับ เพราะเมื่อกี้เราลงกระดาษทรายไปทั้งคัน ก็จะต้องขัดหยาบเพื่อลบรอยกระดาษทรายทั้งคันเช่นกันนะครับ ซึ่งก่อนที่จะขัดเนี่ยเราก็ประเมินแล้วว่าตัวเนี้ยแลกเกอร์มันยังมีหนามากพอให้เราเล่นงานกระดาษทรายได้นะครับ แล้วก็พี่เอ็มเลือกใช้งานกระดาษทรายเบอร์ แปดพัน ก็ไม่ได้หยาบจนเกินไปนะครับ ซึ่งมันไม่ได้ทำร้ายตัวชั้นผิวของแลกเกอร์อะไรอยู่แล้ว อ่ะ อันนี้ก็ไล่ขัดหยาบไปสังเกตนะครับ ฟองน้ำที่พี่เอ็มใช้เนี่ยเป็นฟองน้ำเนื้อหยาบก็จะเป็นสีส้ม แต่จริงๆสีไม่เกี่ยวเนาะ มันต้องไปดูที่เนื้อฟองน้ำนะครับ ว่าเป็นฟองน้ำหยาบหรือฟองน้ำละเอียด แต่ตัวเนี้ยฟองน้ำหยาบของที่ร้านพี่เอ็มก็จะเป็นสีส้มนะครับ
<laughs> วันนี้ครับจะลองจบงานคันนี้ด้วย Classic Polish ของ Shine Supply นะครับ ปกติจะจบด้วย สาม เอ็ม แต่วันนี้เดี๋ยวลองตัวนี้ดู เห็นเขาว่ามันก็จบงานได้ดีเหมือนกันนะเดี๋ยวลองดูครับ แท้ด
ขั้นตอนต่อมาก็จะเป็นการขัดละเอียดนะครับ สังเกตไหมครับว่าสีฟองน้ำเนี่ยเปลี่ยนไปแล้วนะครับ แต่จริงๆบอกแล้วว่าสีไม่เกี่ยวเนาะ ตัวเนี้ยเนื้อฟองน้ำแบบเนื้อขัดละเอียดของที่ร้านพี่เอ็มอาจจะเป็นสีแดงนะครับ พี่เอ็มก็เริ่มลองขัดดูก่อนว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง
เขาบอกว่าตัวนี้ฝุ่นน้อย ฝุ่นน้อยจริงๆ แทบไม่มีฝุ่นเลยนะครับ Shine Supply เขาบอกว่าฝุ่นน้อย เช็ดง่าย นะครับ มาลองดูกัน ตัวน้ำยามีความมันค่อนข้างเยอะเนาะ แต่ว่า พวกผงพวกฝุ่นอาจจะน้อย เออ นะ อืม ฝุ่นน้อยจริง อ่ะ ดูผิว ว่าได้เหมือนกัน เดี๋ยวลองจบด้วยตัวนี้เลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตขัดทั้งปาน ไป
ขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็คือการขัดละเอียดซึ่งเดี๋ยวพี่เอ็มจะขัดละเอียดทั้งบานนะครับ การที่เราขัดกระดาษทรายแล้วก็ขัดหยาบมาก่อนเนี่ยเพื่อเราจะแก้ปัญหาเรื่องของผิวส้มนะครับ ซึ่งมันจะทำให้การสะท้อนแสงของผิวรถเราเนี่ยมันไม่ดีมันจะเป็นฝ้าๆนะครับ สังเกตดวงไฟตอนแรกก็จะไม่ชัด แต่การขัดละเอียดเนี่ยเพื่อลบรอยใบขัดที่เราขัดหยาบทิ้งไว้นะครับ เพื่อให้ผิวมันเรียบเนียนแล้วก็กระจ่างใสจริงๆ การแก้ปัญหาผิวสีต้องใจเย็นนะ แต่พี่เอ็มรู้สึกพี่เอ็มมีความสุขมากเลยที่จะได้ทำมันนะครับ
ไปดูผลงานกัน ไป
และแล้วผลงานที่ออกมานะครับ ก็เป็นที่น่าพอใจเส้นของหลอดไฟชัดขึ้นอ่ะมาดูก่อนทำอันนี้คือก่อนทำนะ สังเกตไหมหลอดไฟมันจะเป็นฝ้าๆมันไม่ชัดนะครับอ่ะดูอีกทีอันนี้คือหลังทำเอ้ยใช้ได้แล้ว happy ending จัดไป